สวัสดีครับทุกคน วันนี้พี่ก็จะมาทำคลิปง่ายๆสั้นๆก่อนเป็นทริปที่เดินทางเที่ยว สอง วันครับ เที่ยววิ่งจากกทมวิ่งไปที่ระนองหนึ่งคืน แล้วก็ไปค้างที่ชุมพรอีกหนึ่งคืน ซึ่งเป้าหมายหลักๆของทริปนี้ก็คือไปถ่ายรูปดอยตาปังนะครับ ก็เดี๋ยวมาชมกันว่าระหว่างทางที่จะไปเจอจุดพักตรงไหนบ้างอะไรเงี้ยก็จะมาเป็นการแชร์ข้อมูลนะ เราไปรับชมกันครับ เริ่มต้นเลยก็เดินทางจากพระรามสองครับ วิ่งไปทางวังมะนาวแล้วก็ลงใต้ผ่านสายสี่นั่นแหละครับผม
โดยระยะการเดินทางจากกทม ไประนองก็จะประมาณ ห้าร้อยแปดสิบ โลได้ครับ แต่อันนี้เราปักหมุดไว้ระหว่างทางครับ ก็เลยจะเห็นเป็นประมาณ สี่ร้อย
คลิปนี้เราก็จะเดินทางโดยใช้รถของเพื่อนที่เพิ่งออกมาใหม่ครับ ก็เป็น Civic ตัวใหม่ล่าสุดเลย ก็เดี๋ยวมาดูว่ามันจะประหยัดแค่ไหนด้วย อันนี้ก็จะเป็นจุดแวะพักแรกเลย เป็นคาเฟ่ชื่อเติมสุข ก็วิวก็จะเขียวๆอยู่กลางทุ่งนาครับ แนวตกแต่งก็จะเป็นแนวเรโทร ตรงส่วนของหน้าร้านครับ วิวก็จะประมาณนี้ มีบึงให้ชม ดอกบัวอะไรเงี้ยแต่มันยังไม่ขึ้น อันนี้เป็นเมนูที่เราสั่งทานกันวันนี้ครับ สั่งมาประมาณสี่อย่าง ราคาไม่แพงเลย เมนูน่ากินมาก โดยเฉพาะเมนูอันนี้ครับ ปลาทอด น้ำจิ้มสามอย่าง ก็เดี๋ยวไปชมคาเฟ่กันดีกว่าครับว่าเป็นยังไงบ้าง จากที่สอบถามเจ้าของเบื้องต้นเนี่ย แกบอกว่าแก ชอบแนวประมาณเรโทร แล้วก็เก็บพวกไม้อะไรเงี้ยมาตกแต่งเป็นสไตล์ของแกเอง ก็เนี่ยครับลองเดินดูก็จะพบว่าเออทุกอย่างมันจะเป็นงานไม้ เป็นโต๊ะไม้อะไรเงี้ยครับ ก็จะดูบรรยากาศ แนวแนวนี้เลย มีโต๊ะมากมาย มีพื้นที่ค่อนข้างกว้าง มองไปฝั่งก็เป็นทุ่งนาเลยครับ นี่เป็นทางเดินยาว เนี่ยเดินเข้ามา นี่ก็จะเป็นที่นั่งทานข้าวได้อีกหลังหนึ่งครับ ชื่อเติมสุข อ่า มีต้นไม้น่านั่งมาก อยู่ทุ่งนาอะไรอย่างเงี้ยเลยครับ ใครชอบปลีกวิเวกก็มาได้เลย เดินเข้ามาอีกหน่อยก็จะเป็น ทางเดินไประเบียงได้ครับ ระเบียงนา ตรงนั้นมันจะมีทางเดินบนผืนในนะครับ แต่ผมไม่ได้ไป ก็เดี๋ยวมาดูอีกจุดครับ อีกจุดเนี่ยจะเป็นสะพานข้ามบ่อน้ำเล็กๆตรงนี้ ก็เป็นจุดถ่ายรูปที่สวย นี่พี่ก็จะเดินขึ้นไปดูวิวทางซ้ายครับ ที่จะเห็น มันจะมีบ้านสองชั้นอยู่ตรงนั้นด้วยครับ ระเบียงชั้นสองนั้นสามารถขึ้นไปได้ครับ เดี๋ยวเราขึ้นไปดูกัน อันนี้ครับ เดินขึ้นไปดูชั้นสองกันว่าวิว วิวมุมสูงมันจะประมาณไหนครับ นี่ครับวิวมุมสูงก็จะประมาณนี้ อ่าฮะ เสร็จจากร้านเติมสุขแล้วก็เดินทางต่อครับ ก็ยังเหลือระยะทางอีกประมาณ สามร้อยกว่าโล ซึ่งระหว่างทางเนี่ยก็จะเจอแดดสลับฝนตลอดทางเลยครับตอนนี้เราก็มาถึงที่พักแล้วครับ แต่ว่าจังหวะที่มาเนี่ยฝนมันตก แล้วมันตกค่อนข้างหนักด้วย ทำอะไรมันก็ลำบากไปหมดว่าจะขนของอะไรเงี้ย มันเจ้าหน้าที่ก็พาเราไปที่พัก เดินไปที่ห้องที่เราจองไว้นี่ตัวคาเฟ่ครับ น่ามาเที่ยวมาก มีแม่น้ำไหลผ่านประมาณนี้เลย อันนี้ก็ อันนี้คาเฟ่ครับผม ก็เดี๋ยวลองดูบรรยากาศตามทางระหว่างเดินไปที่ห้องพัก ก็สดชื่นครับ เหมือนอยู่ท่ามกลางป่าเลยครับ ในป่าอย่างนั้นเลยครับ ตัวห้องที่เราจองครับ มันจะพิเศษนิดนึง ทางรีสอร์ทเขาจะเรียกว่าบ้านแมว ซึ่งเนี่ยครับ ตามที่เห็นเลยก็คือมันจะเป็นบ้านที่อยู่กับใกล้ๆกับกรงเลี้ยงแมว เขาจะมีแมวเลี้ยงอยู่ตรงนี้ครับ เวลาผ่านแล้วถ้าคนแพ้ขนแมวอาจจะลำบากนิดนึงครับ เราก็สามารถจะเล่นกับแมวได้ แมวบางตัวก็จะถูกปล่อยออกมานะ บางตัวก็จะถูกขังอยู่ในกรง ก็เดี๋ยวเราถ่ายภาพน้องแมวให้ดูครับ ส่วนของวันนี้ทางพี่ก็จะไม่ได้บันทึกกล้อง GoPro แล้ว เพราะว่าเหนื่อยแล้วก็เปียกด้วย เราก็เลยตกลงว่าเดี๋ยวไปกินข้าวที่คาเฟ่แล้วก็นอนดีกว่า ซึ่งก็เดี๋ยวพี่จะมีรูปที่คาเฟ่มาฝากก็เป็นช่วงเช้าของวันที่สองครับ ช่วงเช้าเดี๋ยวเราก็จะพาไปเดินชมบรรยากาศรอบๆของรีสอร์ทกันครับ แล้วก็หลังจากนั้นเราก็จะเดินทางไปน้ำตกปุญญบาลกัน ก็ไปรับชมกันครับพอเดินมาเรื่อยๆครับ มันก็จะมีทางไม้ที่เดินผ่านตัวห้องพักอื่นๆครับ แล้วมันก็จะผ่านไปยังตัวแม่น้ำที่ไหลผ่านรีสอร์ทได้เลยครับ ซึ่งก็บรรยากาศค่อนข้างดีครับ คือถ้ามีโอกาสคราวหน้าเนี่ยก็อาจจะแวะมาพักบ้านที่มันติดน้ำตรงนี้ครับ บรรยากาศค่อนข้างดี เดี๋ยวลองติดตามชมดูครับ อันนี้คือเซตอาหารเช้าที่รวมอยู่ในที่พักครับ หลังจากที่เรากินข้าวเสร็จแล้วเล่นกับหมาแมวเสร็จแล้วเราก็เช็คเอาท์ออกครับ แล้วก็ ตั้งใจคุยว่าจะไปเที่ยวน้ำตกปุญญบาลก่อน ก็เดี๋ยวเดินทางไปกันครับผม ตอนนี้เราก็มาถึงน้ำตกปุญญบาลครับ ก็เราอะจอดรถฝั่งตรงข้ามน้ำตก แล้วมันก็จะมีทางเดินเชื่อมให้ลอดใต้สะพานแบบนี้ ซึ่งก็สะดวกมากแต่ก่อนยังไม่มีนะ พอมาครั้งนี้เหมือนจะสร้างแล้ว ซึ่งสบายเลยครับ ก็เดินวิวค่อนข้างสวยเลยครับ ดูน้ำไหลผ่าน จากน้ำตกได้ครับ ใสมาก พอเดินลอดมาก็จะเจอลานที่เอาไว้ยืนถ่ายรูปได้ครับ ประมาณนี้เลย ซึ่งก็เห็นความตั้งใจของเจ้าหน้าที่นะ ทำ พี่ว่าทำไว้สวยเลยครับ ก็มายืนแล้วก็ถ่ายรูปได้ครับ ตรงนี้มันเป็นเหมือนฝายน้ำล้นครับ ก็ แปลกตาดี เดี๋ยวเราก็จะเดินขึ้นไปด้านบนครับ แล้วก็ไปจ่ายค่าตั๋วเข้าอุทยานครับ จริงๆเนี่ย ถ้าเราอยากจะชมน้ำตกไกลๆอ่ะเราไม่ต้องเข้าอุทยานก็ได้นะครับ ยืนอยู่ตรงสะพานริมถนนนะครับ แต่มันก็จะเห็นไม่หมดอะครับ แต่ว่าก็ลองเลือกเอาครับว่าจะยอมจ่ายเข้ามาชมน้ำตกแบบใกล้ๆไหม หรือว่าจะยืนถ่ายข้างนอกก็พอ ตรงนี้เดี๋ยวเราแวะเข้าห้องน้ำตรงจุดนี้แล้วก็เดี๋ยวเดินทางต่อครับ จุดต่อไปเราก็จะแวะไปตรงบ่อน้ำพุร้อนรักษะวารินครับผม และเราก็มาเที่ยวกันต่อที่น้ำพุร้อนครับ น้ำพุร้อนชื่อรักษะวารินครับ นี่ครับก็จะมีเป็นวิว มีสะพานแขวน แล้วก็เป็นวิวน้ำไหล แบบนี้ก็มาถ่ายรูปกันได้ครับ แล้วก็เดินไปแวะแช่น้ำร้อนที่ขาหน่อย ซึ่งมันก็จะมีหลายบ่อนะ เราเลือกบ่อที่มันร้อนที่สุด นี่ครับหน้าตาบ่อก็จะเป็นแบบนี้ครับ มีเหมือนที่นั่งแล้วเราก็จุ่มขาเข้าไปได้เลย อันนี้เป็นบ่อที่ร้อนที่สุด แล้วอันนี้เป็นเหมือนตาน้ำครับ ตาน้ำร้อน แล้วตกเข้าไปนี่เปื่อยแน่นอนครับ อันตรายครับอันนี้ ก็เดี๋ยวเราก็ไปนั่งแช่กัน โดยพี่ก็จะเลือกบ่อที่มันร้อนที่สุดนี่แหละ ก็เดี๋ยวเราจบจากบ่อน้ำร้อน แล้วเราจะเดินทางต่อไปยังระนองแคนย่อน หลังจากบ่อน้ำพุร้อนเราก็มาต่อกันที่ ระนองแคนย่อนครับ ซึ่งเพื่อนก็หาข้อมูลมาแล้วก็ลองมาดูกันสักหน่อย ก็จากที่ลองเดินดูนะ สังเกตดูมันก็จะเป็นเหมือน บึงน้ำครับ เป็นเลคเล็กๆ แล้วก็ มีปลาค่อนข้างเยอะ แล้วก็จะมีหินที่ น่าจะเรียกว่าแคนยอนนั่นแหละครับ ก็คือเป็น เป็นเหมือนที่พักผ่อนหย่อนใจของชาวระนอง ได้ที่นึงเลยครับ ก็คือค่อนข้างสงบแล้วก็มีหญ้าแบบนี้ครับ แล้วก็มีคนให้อาหารปลา แล้วก็มีเรือ เรือถีบ อ่า เล่นได้ครับ แล้วก็ไป ไปดูปลาค่อนข้างเยอะครับ ระนองแคนย่อนครับ หลังจากระนองแคนย่อนเราก็เดินทางต่อไปที่พัก ซึ่งที่พักก็จะอยู่ใกล้ๆจุดชมวิวของดอยตาปังเลย ซึ่งพี่ก็จะไม่ได้ถ่ายแล้วเพราะว่ามัน มีติดธุระหลายอย่างก็เลย ข้ามมาเป็นอีกวันหนึ่งเลยครับผม เราก็เดินทางมาตั้งแต่ประมาณตีห้ากว่าๆครับ แล้วก็นี่ครับเราก็มาถึงยอดดอยแล้ว พี่ไม่ได้ถ่ายระหว่างทางแต่ว่าทางโหดมาก แล้วนี่ก็ พระอาทิตย์ยังไม่ขึ้น เดี๋ยวเราก็จะมารอชมพระอาทิตย์ขึ้นแล้วก็ตั้งกล้องถ่ายtimelapseต่างๆอีกมากมายครับ เดี๋ยวเราลองชม ฟ้าก็เริ่มสว่างแล้วครับ เริ่มเห็นหมอกชัดขึ้น แต่วันนี้โชคไม่ดีตรงที่หมอกมันหนา แล้วก็ปิดรูเขาทะลุไปครับ เราก็จะไม่เห็นตรงนั้น แต่ได้หมอกหนาๆเหมือนกันครับ ถือว่าสวยมากครับ วิวก็จะประมาณนี้ อ่า อันนี้คือรถที่เราโดยสารมาครับ เราดูดูล้อครับ ยากมากครับ ไม่สามารถมาได้เองแน่นอน อันนี้เป็นกล้องที่พี่ตั้งถ่าย timelapse ก็ถ่ายประมาณสามชุดครับ ก็ ก็พอแล้วครับ เพราะมันใช้เวลาค่อนข้างมาก ก็เดี๋ยวจะลงแล้ว พระอาทิตย์ก็ขึ้นมาค่อนข้างสูงแล้วครับ
ก็เดี๋ยวพี่จะมีคลิปจากโดรนมาฝาก ซึ่งก็บินได้จังหวะที่แสงค่อนข้างสวยพอดีเลย ก็เดี๋ยวลองไปรับชมกัน
ก็เดี๋ยวจะเป็นการ บันทึกวิดีโอขาลงครับ ซึ่งก็เราก็จะนั่งกันแบบนี้ครับ ก็ต้องยึดกันให้แน่น ซึ่งขอบอกเลยว่า โหกระเด้งกระดอนมากครับ นี่เดี๋ยวก็ดูบรรยากาศเส้นทาง ไปด้วยกันครับ ช่วงทางตรงเนี้ย เมื่อตอนขาขึ้นนะมัน มันติดมาก อืม พอตอนลงเนี่ยก็เลยมาดูชัดๆว่ามันเป็นร่องค่อนข้างลึกนี่ครับ ลองประเมินสภาพดูนะครับ จากคลิปเนี่ยว่าจะเอารถมาเองกันกันไหมอะไรอย่างเงี้ยครับ อืม เพราะว่าค่อนข้างที่จะยากพอสมควร ตรงนี้เราก็จะมาถึงอีกจุดชมวิวหนึ่งครับ ก็คือลานลมโชย ซึ่งก็เป็นที่กางเต็นท์ได้ครับ ก็ตรงนี้พี่ก็จะมีรูปมาฝาก ก็ทริปนี้เดี๋ยวขอจบไว้ตรงนี้ครับ เพราะว่าหลังจากนี้เราก็ ขับรถ กลับไปกทมแล้ว แล้วก็แวะตามจุด สองสาม จุดนะครับ อืม แต่ก็ไม่ได้ถ่ายรูปมากแล้ว อืม ก็ไว้มีโอกาสเดี๋ยวทำคลิปต่อๆไปครับผม ครับ สวัสดีครับ